สวัสดีค่ะตั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยก็มาตามต่อแนวทางปู่ขุนล่ะค่ะ แนวทางปู่ขุนงวดที่แล้วก็เขา19ล่ะค่ะ เขา19ตรงๆแต่ปูเอาไว้ตัวล่างล่ะค่ะสุดล่าง แต่มันขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ19ก็ถือว่าเขาล่ะค่ะ สูตรคำนวณของปูให้มา เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามต่อกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ ปูจะให้สุดใดนั่น เขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ
ครับบัดนี้เขามาตามปู่ขุนนะครับเด้อ
จ้ะมาตามต่อ
สุดต่องวดเนาะครับเนาะเที่ยงยามาตามต่อครับ
สุดต่องวดเนาะปู ค่ะ
สุดต่องวดของปู่ขุนเนาะครับเนาะ
สุดต่องวด
ต่องวดนะ
งวดที่แล้วปูให้โค้งสุดท้ายกับเขาอยู่ลาง19
เขาหนึ่งเก่าลางอยู่นะ <laughs> อยู่ลางคน
ค่ะ มันอยู่ลางตามเป็น19อยู่อ๋อชุดนี้เอา
นั่นเด้
แต่ว่าเลขวิ่งครับเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าตลอดเดิเข้าตลอดเดิ
ต่องวด เลขวิ่งมันเขาตลอดละเลขวิ่ง
เลขวิ่งปูบ่หลุดจักเถื่อ
เออ
จับคู่มาให้ก็ ถูกอยู่ลางซื่อๆเนาะ
แต่ว่าศูนย์มันก็บ่หนีจักเที่ยคือว่าแหล้วเนาะ
วันนี้ก็อยู่คือเก่า
ผม อยู่มันนี่ก็อยู่คือเก่าตึกปู
บ่ไป
อ้าวตายห่าแล้ว
ต่องวด
ศูนย์กับเก่านี่บ่ไปไส
งวดนี้ก็ยังอยู่อีกตีศูนย์
ย่างไป หอบงูจะเข้ากัน
ศูนย์หยังน้อบาดนี่
ต่องวด16เดี๋ยวเขียนอันนี้ให้ลำไยจะก้าวก่อนลงพี่เราจังปงผม <laughs> พ่อข้อ ต่องวด16พ่อคอไปแล้วนะรัดเอาเลยเนาะ
จ้าจ้าพ่อข้อเลยปู
ง่ายๆ
ไม่ต้องเงาดอก
พ่อข้อ เขียนสั้นๆก็เข้าใจคือเก่าแล้วคนเบิ่ง
แม่น
66
พ่อข้อ66
ต่องวด16พ่อข้อ66จับคู่ไปเลยเนาะ
ค่ะค่ะจับคูเลยปู
เฮาสิเอาเลขเคียงบ่เลขเคียงบ่
บ่ เลขเคียงบ่ต้องอะไรปูเน้นให้รถเคียงเป็น
จับคู่เลยเนาะ จับคู่เน้นเลยแต่ว่าบ่ท่านตัดมีหลายตัวแน่เด้อ
จ้า จ้าจ้าเอาเป็นครูเป็นครูให้เลย
มีหลายตัวนะ มีหลายตัวแน่บ่ท่านตัดโค้งเด้อตัดโค้งจังหวะอีกตัวนึง
ตัดโค้งก็ต้องค่อยตัดออกครูได้บ่มักจังค่อยตัดออกไป
จังสิมาตัด จับให้เต็มๆไปก่อนแม่
ค่ะเอาแบบสุดเต็มละปู
ให้เต็มๆไปแล้วบัดนั้นจังสิมาตัดมันตัดบ่ทันใด
จ้า เอาให้ FC ไปเบิ่งก่อน
จับคู่ ให้ FC ไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้มัน จับคู่กะ03 03 03 04เฝ้าอยู่คือเก่า0
ศูนย์เนี่ยยังมีมันบ่ปู
09 03 09 04 04แล้วบัดนี้ก็04แล้วก็ 2 3 2 3 2 3 2 9 2 3 2 9 2 3ตัดสันๆบอกไปหมดตรงเนาะ แต่มันต้องตัดเขามาไหม
จ้าปู
2 3แล้วก็4 3 4 3 4 3 3 5 3 5วิ่งให้สองตัวไปก่อนเด้อเลขวิ่งเด้อ
ค่ะ
ซุมมันจับใส่กันเราเลขวิ่งให้สองตัวไปก่อน
จ้าเดี๋ยวจังค่อย ตัวใดเก่งตัวใดบ่เก่งจังค่อยตัด
ถ้าตัดโค้งสุดท้ายจังตัด
จ้า
คันบ่ได้มากก็สิ
คง
ส่งไปให้เด้อ
จ้าปู
วิ่ง มันตัวนี้มันตัวนี้มันตัดนี่ วิ่ง2กับ3 2 3วิ่ง2 3วิ่ง2 3วิ่ง มันเขียนธรรมดามี10กว่าคู่มี 11 12คู่เดียวตัดเหลือ6หนึ่ง
อืม ค่ะบ่เหลือหลายดอกคัน
ตัดเหลือซ้ำนี่
จ้า
บาเนกะ เลข มันจะจับตัวใดมันกันดีเนาะเลขนี่2 4 3 3ตัว2 4 3กับ4 2 3ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
2 4 3แล้วก็4 4 2 3จับ3ตัวให้นำเด้อนี่เด้อ
จ้า สามตัวสองคู่เนาะ
สองคู่แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
จ้าจ้าเอา4 2 3
เลขเดียวกัน
2 4 3
แล้วก็
มันไม่ถอดยาก
มัน เปิดยากปากกาไม่ เลขวิ่ง คู่นี้ระหว่าง2กับ3นี่มันศักดิ์ศรีทอกันเด้อบ่มีตัวใดเหนือตัวใดมันตัดตัวเดียวว่าท่านใด
อืม เด็กวิ่งนี่ติปู
มันต่องวด
โอ
2ตัว้นี่มาแน่นอน
จ้าจ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
2ตัวมาตัวนี่เลขวิ่งขึ้นมาทั้ง2ตัวเลยกับบ่จัก
จ้าจ้า
บ้านนี้ก็สิ เด่นให้เน้นให้เลยนี่ ตัวเน้นเลย
สองสาม
กลมเลย
2 3
อืม
กลมเลยปู
เด็กตัวนี้บ่มาเป็นปี2ปีแล้วมาเที่ยวนี้
แม่นปูสองสามนี่แหละ
2 3บ่มาโดนแล้วแต่ว่ามันมาเด้
อืม
มันเคยมาอยู่แล้วก็
มันสิมาวันนี้ล่ะปู
ตัว
ล็อกไว้แล้วสามเลขสามนี่วิ่งมาแล้ว
มันติด 3อยู่
ติดสาม
ให้2 กลมเด้อ
จ้า
ตัวร่อง ตัวร่องขีด2ตัวกันขีด1 2กลม2 3 0 3ตัวร่อง4 3ตัวกัน0
จ้า จ้า
9 0 4 3 5แต่ว่าศูนย์บ่วิ่งเพราะว่าแต่ว่ามันติดคือเก่าไหม
อืม
มาคือเก่าที่ปูศูนย์
มาคือเก่า
อ๋อ
บ่ได้วิ่งแต่ว่ามันติดคือเก่า บ่แน่เบิ่งบัดสุดท้ายหลาๆมาจังสินั่น
จ้าเดี๋ยวไปสุดท้ายโค้งสุดท้ายฮะจังเบิ่งใส่กันอีกมันจะเหลือตัวใด
เดี๋ยวจะเฝ้า
อันนี้มันสุดต่องวดมันคำนวณมันออกมาสิเนาะปูเนาะ
เอาออกไปบอกก่อนเดี๋ยวก็จังสิเขียนอันนี้ไว้กูจะใส่ผัก
จ้า ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปู่ขุนสุดต่องวดล่ะค่ะสุดต่องวดประจำวันที่16เนาะค่ะเนาะ ปูให้จับโคมา03 09 04 23 43 35ค่ะ6คู่ ส่วน3ตัวมีอยู่243 423ล่ะค่ะเลขตัวเดียวกันล่ะค่ะ ปูให้เลขวิ่ง2กับ3ค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายปูจะเน้นตัวใดเขาก็ต้องคอยตามต่อกันอีกเนาะค่ะเนาะชุดนี้เป็นชุดต่องวดค่ะ คลิปนี้เจลำไยกับว่ามีอย่างหลายก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ